ดีไหม ถ้าพวกเราทุกคนมี comfort zone เป็นของตัวเอง สวัสดีครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านั้นผมได้คุยเรื่อง ทุกคนไม่กล้าเปลี่ยนนะครับ ตัวเองออกจาก comfort zone นะครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า อยู่ใน comfort zone ของตัวเอง สบายที่สุดแล้วครับ ผมก็เลยเอ่อมีแนว ผมก็เลยมีความคิดว่า เออ มันจะดีไหมถ้าหากว่า พวกเรามี comfort zone เป็นของตัวเองนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราสร้าง comfort zone ตัวเองขึ้นมาได้เนี่ย ทุกคนก็จะมีความยั่งยืน ไม่ต้องไปพึ่งใครอีกนะครับ หรือพึ่งก็พึ่งแต่น้อย พี่น้องว่าไหมครับ ดีไหมถ้าหากว่าเราทุกคนสามารถที่จะสร้าง comfort zone ของตัวเองได้ ถ้าทุกคนทำได้เนี่ย ผมเชื่อว่า พวกเราจะมีแต่ความมั่งมี มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ทุกวันนี้ ผมยังทำงานอยู่ ยังเป็นลูกจ้างอยู่ อย่างที่บอกว่า ผมยังไม่กล้าเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าคิดว่าการที่เราได้ทำงานอยู่นั้นน่ะ มันเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด หรือว่าเป็นจุดที่เราอยู่ใน comfort zone เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ทำมาหลายปีแล้ว หลายสิบปีแล้ว สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีได้แล้วมั้งนะครับ อายุผมขนาดนี้แล้วไม่ต้องบอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับ แท้ที่จริงแล้ว เราไม่มีความมั่นคง ไม่มีความมั่งคั่ง ไม่มีความยั่งยืนเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเราทำงานแต่ละวันไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราทำเสียเวลาเปล่านะครับ อันนี้เป็นความคิดของตัวเองนะครับ พอเพื่อนมาคอมเมนต์แบบนั้นก็เลยทำให้ผมรู้สึกมีแนวคิดเป็นเป็นจุดประกายให้ผมว่า เออ ถ้าเราทุกคนสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้เนี่ย มันน่าจะดี ผมเชื่ออย่างนั้น ลองไปคิดดูสิครับว่าแต่ละคนเนี่ย ถ้าจะมาสร้าง comfort เองเอ่อ comfort zone เองเนี่ย มันจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมคนหนึ่งแหละที่จะไปทำ แต่จะทำได้หรือไม่รอดูนะครับ ขอบคุณครับ